กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์ตำบลเมืองเลนประจำปี 2568 และขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอสันทราย ท่านกิติพัฒน์เกาวัง ประธานในการจัดงานขึ้นมาให้โอวาทและกล่าวเปิดงานขอกราบเรียนเชิญครับ
เจ้า เรียนนายอำเภอสันทราย ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ทุกท่าน กับผมนายวิเชียรพุทธา นายกเทศมนตรี ตำบลเมืองเลน ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอสันทราย เป็นอย่างสูง ให้มาเป็นเกียรติ ประธานในโครงการสืบสานประเพณี สงกรานต์ เทศบาลตำบลเมืองเลน ประจำปีพ.ศ. 2568 เทศกาลถือเป็นประเพณี วันขึ้นปีใหม่ไทยแต่โบราณ เป็นประเพณีที่งดงาม อ่อนโยน เอื้ออาทร และเต็มไปด้วยบรรยากาศของความกตัญญู ความสนุกสนาน ความอบอุ่น และเป็นเกียรติเคารพซึ่งกันและกัน สะท้อนเห็นถึง ลักษณะของความเป็นไทยได้อย่างชัดเจน โดยเทศบาลตำบลเมืองเลน ได้ตระหนักถึงประเพณีอันดี นี้อย่างต่อเนื่องมา ทุกๆปี และ ก็ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่ได้กิจกรรม ประสาน ประเพณีสงกรานต์ อีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ทางเทศบาลตำบลเมืองเลน ได้กิจกรรม ความหลากหลาย อาทิเช่น กิจกรรม สันทนา การให้แก่ผู้สูงอายุ และประการประกวดร้องเพลง กิจกรรมดำหัวผู้สูงอายุ และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อให้เกิดความ สีสันแห่งความสุข ได้สนุกสนานต่อชุมชน ของตำบลเรา วันนี้ ได้เวลา อันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่าน ในพิธี ในอำเภอสันทราย กล่าวเปิดโครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์ ตำบลเมืองเลน ประจำปีพ.ศ. 2568 ขอบคุณครับ
ครับ กราบนมัสการพระอธิการเอกพจน์เอกาวัฒนา กราบเรียนท่าน นายกเทศมนตรีตำบลเมืองเลน ท่านวิเชียรพุทธา ท่านรองนายกเทศมนตรี คณะที่ปรึกษาคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการของ เทศบาลตำบลเมืองเลน ท่านกำนันตำบลเมืองเลนท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยพระสารวัตร พี่น้อง ผู้นำท้องถิ่นท้องที่พี่น้องชาว ตำบลเมืองเลนที่เคารพทุกท่านครับกับผมกิติพัฒน์กวังนายอำเภอสันทรายรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ ได้มา ร่วมกิจกรรม ประเพณีสงกรานต์ของตำบลเมืองเลนประจำปี 2568 ในวันนี้นะครับ สงกรานต์ถือเป็นงานประเพณีที่พี่น้องประชาชน ทั้งชายทั้งหญิงนะครับทั้งเด็กนะครับทั้ง พ่อแม่พี่น้องซึ่งอายุนักแล้วนะครับได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกันนะครับเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีและที่สำคัญนะครับ ประเพณีอันดีงามดังกล่าวนี้นะครับถ้าเรามาร่วมกันจัดและรักษาไว้นะครับในอนาคตมันอาจจะ เลือนลางหายไปนะครับอย่างวันนี้เราได้เห็นสิ่งดีๆงามๆซึ่งมีมาแต่ดั้งเดิมหลายอย่างนะครับที่ นำมาแสดงให้แขกให้พี่น้องประชาชนได้หันกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งละอ่อน เยาวชนนะครับจะได้สืบทอดประเพณีดีงามนี้ต่อไปนะครับดังนั้นถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมที่ ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็ สร้างความสามัคคีความเข้มแข็งนะครับผม เดินทางมาถึงตอนแรกนึกว่าจะมีคนน้อยเดียวนะครับก็พอหันขบวน พี่น้อง จัดกันเข้ามานะครับอันนี้ผม รู้สึกประทับใจและก็ทึ่งในความพร้อมเพรียงความสามัคคีของพี่น้องตำบลเมืองเลนเฮานะครับ ถือว่า เป็นการจัดกิจกรรมที่ สร้างการมีส่วนร่วมได้นักที่สุดนะครับ ก็ขอชื่นชมในความตั้งใจของทุกท่านนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้การจัดงานในครั้งนี้ในปีนี้ของเราประสบความสำเร็จนะครับ บรรลุวัตถุประสงค์ที่ท่านนายกได้นำเรียนไปตะกี้นะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดงานมีหลายเรื่องนะครับ แต่ล้วนแต่เป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญนะครับ ผมเองดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรม ได้มาหันถึงความ พร้อมเพรียง ความสามัคคีของพี่น้องชาวตำบลเมืองเลนนะครับ ก็ <coughs> ถือโอกาสนี้นะครับ ในเทศกาลสงกรานต์ ซึ่ง มีพี่น้องประชาชนเดินทางกลับมาบ้านเป็นจำนวนนักนะครับ รถราก็จะนัก การละเล่น การดื่มกินก็นักนะครับ ดังนั้นก็ฝากพี่น้องที่เคารพทุกท่านว่า เฮามีความสุขสนุกสนานกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ แต่ว่าก็ฝากท่านได้ดูแลบุตรหลานนะครับ ดูแล ให้ความสำคัญในเรื่องของการใจ๊รถใจ๊ถนนนะครับ เดินทางไปหั้นไปนี่ การดื่มกินต่างๆ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดา ผู้บริหารเทศบาล ท่านกำนันเฮานะครับ ท่าน ผู้จัดการโรงงานอิฐมวลเบาคงจะร่วมมือกันจัดให้มันยิ่งใหญ่กว่านี้ในปีต่อๆ ไปอีกนะครับ ก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบพระคุณท่านนายก คณะผู้บริหารนะครับ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตลอดถึงผู้นำทุกท่านทุกฝ่าย พี่น้องประชาชนทุกท่านทุกคน และก็คณะสงฆ์นะครับ อันนี้มีส่วนร่วมถึงคณะสงฆ์เลยนะครับ พระอาจารย์เปิ้นมาดูแลใกล้ชิดนะครับ ก็ถือเป็นการ ส่งเสริมประเพณีอันดีงามเฮานะครับ ก็ <coughs> นะครับ ขอให้ทุกท่านหมดเคราะห์ หมดโศก หมดโรค หมดภัยนะครับ สิ่งดีๆ สิ่งที่บ่ดีทั้งหลายนะครับ ก็ขอให้หมดสิ้นไปกับสงกรานต์นะครับ ขอให้มีสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ มีสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิต มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไปครับ กราบขอบพระคุณทุกท่าน ถือโอกาส เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์นี้นะครับ เปิดโครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์ของเทศบาลตำบลเมืองเลน ประจำปี 2568 ณ บัดนี้ครับ กราบขอบพระคุณครับ
การแสดงต่อไปขอเชิญทางกลุ่มอสมนะเจ้าติดต่อด้านข้างเวทีเจ้า
ขออนุญาตนะครับ การแสดงต่อไปต่อจากน้องข้าวตังนะครับ ของอสมนะครับ ถ้าท่านมีเพลงครับ ขอให้ท่านเอาเพลงมาจุด ที่ประชาสัมพันธ์นะครับ ในการ ติดตั้งเครื่องเสียงระบบเพลงของท่านนะครับ ท่านสามารถเอามาให้ได้เลยนะครับ ของอสมนะครับ ต่อจาก การแสดงต่อจากน้องก็ตามแล้วของเทศบาลครับเตรียมตัวเลยนะครับ เทศบาลตำบลเมืองเลนนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ พร้อมไม่พร้อมต้องพร้อมแล้วนะครับ ครับผมประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้ ทางเทศบาลเราครับเรากำลังทำการแต่งตัวนะครับ เพื่อความสวยงามเราใช้เวลาอีก8 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จครับ ตอนนี้คงจะเป็นคิวของอสมครับตามเคยครับผม ขอโทษด้วยนะครับ ตามลำดับ
ต่างลุ่มเวทีก็เต้นได้นะเจ้าเนาะ
ขอทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังแต่กินตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวดังขาวดังนามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ตาโอยยังมองตาแป๋ว โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว40ยังแจ๋ว นักแจ๋วเสียจนหน้า ติ อีแม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมาตันเอามาตอน45โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ 50 ดูสิยังสวย ขอเสียง 50 หน่อย ชอบ ฝั่งนี้เป็นไง 40 ดูสิยังสวย 50 ดูสิยังสวย 60 ดูสิยังสวย 20 20 ดูสิยังสวย ดูสิยังสวย
ไว้ผมยาว เริ่มโตเป็นสาวเบ้าไม่พอ ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสัวโสมสวยเกินใคร ให้เขาเดินให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งฤทัย เขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไป เหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหล เขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหม เพราะเขาชื่อเพราะเขาชื่อแค่อย่าไปหลงงมงาย ที่เขาเล่งว่าแค่คารมคมคาย เขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม กลิ่นดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
โขงไหลแรงขุ่นสีแดงสองฝั่งฟ้า เหมือนตาพี่ให้เหมือนใจพี่รอโอละนอนวลเนอ ขุ่นโขงแต่ว่าไหลเย็น เจ้าเห็นสิไม่เหลียวแล น้ำใจไม่เที่ยงแท้ พี่ขอแค่นวลละออโอละนอนวลเนอ